สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมเจาะลึกทุกฟีเจอร์ราคาจับต้องได้ และข้อมูลที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปล่าสุดจากพวกเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก MG HS รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและราคาที่ถือว่าน่าสนใจมากในกลุ่มเดียวกัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ MG HS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวเพิ่มความสปอร์ตกระจังหน้าแบบ digital flaming grille ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ MG เสริมลุคความพรีเมียมกันชนหน้าปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเลดเส้นตรงชัดเจน ด้านข้างตัวรถยังคงเส้นสายที่โค้งมนสวยงาม มีความแข็งแรงแต่ดูทันสมัยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุด และที่สำคัญคือเส้นโครเมียมที่ลากยาวจากหน้าต่างหน้าจรดหน้าต่างหลัง เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอย่างลงตัว ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดเต็มแถบที่เชื่อมต่อกันแบบ Horizon Light Bar ให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหราในเวลาเดียวกัน เข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ MG HS รุ่นใหม่นี้ยกระดับวัสดุภายในให้ดูหรูหรามากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง เดินด้ายแบบ Diamond Stitch พร้อมระบบปรับไฟฟ้าเบาะคนขับและผู้โดยสารหน้า แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพงจากแบรนด์คุณภาพให้เสียงที่ชัดเจนและนุ่มลึก ในด้านสมรรถนะ MG HS ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch เจ็ด สปีด และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานในเมืองพร้อมโหมด อี วี ขับเคลื่อนได้ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวในระยะทางสั้นๆ ระบบความปลอดภัยใน MG HS รุ่นนี้ก็จัดเต็มเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ราคาของ MG HS สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเบนซินธรรมดา และอาจสูงถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่น พี เอช อี วี ที่มีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดและออปชั่นครบชุด ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย นอกจากนี้ MG ยังมีการรับประกันรถยนต์นาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และสำหรับรุ่นไฮบริดจะมีการรับประกันแบตเตอรี่สูงสุดถึง แปด ปีเรียกได้ว่าซื้อแล้วใช้งานได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุงในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ความคุ้มค่าเทคโนโลยีและความปลอดภัย MG HS สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังเปลี่ยนจากรถซีดานมาเป็นรถอเนกประสงค์คันแรก รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งครอบครัวและการเดินทางในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าอยากให้เรานำเสนอรถรุ่นไหนต่อไป